อ่างทอง เอฟซี ขอเปลี่ยนผู้เล่น
เปลี่ยนคนแรกครับ อ่างทอง เอฟ ซี ครับผู้มาเยือนครับ เจ้าเตอร์ครับพัชรกรนินพลอยเพชรครับลงมาแทนหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ กัปตันทีมอย่างสุภวิทย์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ก็ถือว่าเป็นการ เซฟใบเหลืองไปในตัวด้วยครับ มิดฟิลด์กัปตันทีมในเกมนี้ครับปอกแข็งก็ถูกส่งต่อไปให้กับมาโก้มิเลนโควิชครับ ปรับทับกันตรง แผงมิดฟิลด์เนี่ยแหละครับทางฝั่งของอ่างทอง ถอดมิดฟิลด์ตัวรับครับแล้วก็ส่งมิดฟิลด์ตัวรุกอย่าง พัชรกรนินพลอยเพชรลงมาครับ อดีต ผู้เล่นจาก สมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ สุภวิทย์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ ก็ อยู่กับอ่างทองเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ ถูกเปลี่ยน ออกไปแล้วนะครับหกสิบสี่นาทีครับในสนาม ส่วนคนที่ลงมาแทนอย่างพัชรกรเองก็ มาร่วมทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ก่อนหน้านี้เล่นกับ ดี พี กาญจนบุรีซึ่งปัจจุบันก็คือพลังการนะครับ ทีมในศึกไทยลีก ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเล่นกับ ดี พี การในศึกไทยลีกสองครับสองฤดูกาลที่แล้ว ก็มีช่วงเวลาดีๆกับต้นสังกัดเก่าอยู่สักพักหนึ่งนะครับลงตัวยิงต่อเนื่องแล้วก็ทำประตูได้ด้วยครับ ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองมาเล่นในศึก ลีกสามดูบ้างครับ ทางด้านของพัชรกร ดูว่าจะลงมาทดแทนสุภวิทย์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาแล้วดูตรงนี้ฟาวล์แล้วครับ พยายามจะบอกผู้ตัดสินว่าเข้าที่บอลนะครับกาลิโด เนี่ยครับ บาซามอาฟิฟี่ครับ โฉดตัดหน้าได้ก่อน เดี๋ยวต้องมาลุ้นจากลูกนิ่งดูบ้างครับ ทางฝั่งของสิงห์บุรีวอริเออร์ อ่าครับสัญญาณมาครับ มานพเปิดมาตรงนี้ยังดักไว้ได้ครับโอ้แล้วเป็นเอลิเวโต้นะครับมาช่วยเกมรับแล้วดูยิงไกลทันทีก็ ยังไม่ผ่านครับ ติดบล็อกแนวรับของอ่างทองครับ โอกาส เยอะที่สุดแล้วนะครับทางด้านของเกียรติศักดิ์สนิทขำครับในเกมนี้ ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เอาแล้วดูธีรยุทธ์ใจมั่น ยึกยักรออยู่แล้วปั่นด้วยซ้ายโอ้โหเกือบไปครับมา บอลข้ามคานออกไปครับ มองหาเพื่อนแล้วข้างหน้าไม่มีใครครับขอลอง ยิงจากหน้ากรอบเขตโทษดูหน่อยครับเนี่ยครับขาซ้ายข้างไม่ถนัดครับ บอลเชิดข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ โอ้แล้วเหมือนจะ ได้เตะมุมนะครับผู้ตัดสินมองว่าบอลมันไปฉลับแนวรับของอ่างทองครับหาครับลุยต่อครับมานพเปิดมาเสาแรกตรงนี้กาลิโดยังดักได้ บอลสอง ห้าสิบสิบตรงนี้เป็นปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชรเอาตีมาได้สวยครับข้างหน้าวัชรพล รออยู่นะครับเราดูปฏิภาณครับโอ้โหเรี่ยวแรงยังดีอยู่ครับกระชากมาปฏิภาณเปิดมาโอ้โหตรงนี้ยังชกได้ครับวิทิตอ่านเกมได้เยี่ยมเลยแล้วสุดท้าย ไปฟาวล์นะครับ พัชรกรนิลพลอยเพชรครับ โอ้ดูครับปฏิภาณครับกระชากมาตั้งแต่แดนตัวเองเลยครับโอ้โหแล้วในเขตโทษนี่รอถึงสองคนครับ ก็พยายามจะเปิดให้กับเพื่อนแล้วครับปฏิภาณแต่ว่าวิทิตนิรันดร์ฤทธิ์ครับยังอ่านเกมได้เยี่ยม โอ้แล้วช็อตนี้นี่ ไปฟาวล์ซะก่อนครับพัชรกร ช่วงเกมหยุดก็มา ติวเพิ่มกันหน่อยครับ ทางฝั่งทีมงานของอ่างทอง เอฟ ซี อ่าครับเดินหน้าลุยต่อเลย มานพกิติพิรุณ นี่สำรองที่เพิ่งถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ดูว่าจะสร้างสรรค์เกมได้มากน้อยแค่ไหนแล้วดูเปิดยาวมายังไม่ผ่านธนากร ตรงกลางลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบนะครับเอลิเวลโต ล้มไปเองครับโอ้โหต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินแต่ตรงนี้ต้องเตะทิ้งไปเลยครับ แต่จังหวะล้มเมื่อสักครู่นี้ครับก็ อยู่ข้างหน้าผู้ตัดสินพอดีครับ ช็อตนี้ผู้ตัดสินให้เป็นได้เปรียบไปแล้วครับ เนี่ยครับ ก่อนที่จะมาล้มลงไป ฝากสั้นๆครับให้มาอีกทีหนึ่งปาต่อกะนพล เปิดทีเดียวเลยครับลึกมาเสาไกลได้จริงแล้วโอ้โหไม่เข้าครับ ผู้บอลออกจากเท้านี่นึกว่าหายครับแต่ว่าหลุดเสาแรกออกไปครับเป็นมานพกิติพิรุณนะครับ โอ้ เดี๋ยวดูครับว่าเป็นใคร กล้องจับมาที่ชัยวัฒน์หนักแน่นครับ โอ้ดูครับจังหวะบรรจงเปิดจากทางขวาครับอูเป็นมานพครับตั้งเท้าแปรตรงนี้เน้นๆเลยครับยังไม่ได้ครับประตูตีเสมอ อูเปิดแม่นแล้วนะครับนี่ครับชนะยุทธเจจือเก็บตกได้หน้ากรอบเขตโทษไหลต่อครับชัยวัฒน์หนักแน่นเติมขึ้นมาแล้วบรรจงเปิดมามานพข้ามแล้วชนะยุทธซ้ายยิงโอ้โห ก็ยังไม่เข้ากรอบครับเท้าซ้ายข้างไม่ถนัดนะครับชนะยุทธเจจือ หลุดข้ามคานออกไปครับ ก็พยายามที่จะหาโอกาสจบสกอร์ให้ได้ บ่อยครั้งขึ้นนะครับทางฝั่งเจ้าบ้าน อ่าครับบอลทุ่มขึ้นหน้ามาตรงนี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับมา จังหวะไปรักไปเหนียวกันเมื่อสักครู่ครับ เนี่ยครับจังหวะคืนมานี่เหมือนจะไม่ดีแล้วครับโอ้โหแต่ว่า ช็อตนี้ผู้ตัดสินมองว่ามานพไปฟาวใส่พัชรกรนะครับ เอาละครับช่วงท้ายครึ่งเวลาหลังครับ โอกาสฟรีคิกตรงนี้นะครับของทางด้าน อ่างทอง เอฟ ซี พยายามจะหาประตูทิ้งห่างอยู่นะครับ แล้วดูตรงนี้เปิดมาได้โขกด้วยเอาทะลักมาเสาไกลสาราวุธเก็บได้เลงแล้วเปิดย้อนกลับมาแต่ว่าตรงนี้จับไม่ดีครับเคลียร์มาก่อนไม่พ้นอันตรายพัชรกรยิงอีกทีนึงก็ติดบล็อก ยังไม่ไปไหนนะครับมาโก้ไหลต่อช่องนี้ชัยวัฒน์ดักได้แล้วเปิดยาวขึ้นหน้ามาอิวฮัมถึงก่อนนะครับอิวฮัมลูกนี้พยายามจะแตะหนีมาเอาแล้วบอลพันแข้งพันขา ยังตามมาได้ครับอิวฮามอิบรอเฮงพื้นที่แคบๆมาคนเดียวครับเพื่อนยังไม่มาช่วยแล้วตรงนี้หนีมาได้สวยบอลสองจับยาวไว้หน่อยครับมา มาโก้มิลินโควิชทางขวานี่พื้นที่มีเพียบเลยครับให้มาพรชาไหลต่อครับปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชรกลมนาแล้วซัดด้วยขวาไปเหลือครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์นะครับนาทีแปดสิบสี่ครับ ทีมเยือนมาได้ประตูที่ต้องการนะครับจากปีกขวาวัยยี่สิบเจ็ดปีครับปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชรครับ โอ้เอาจนได้ครับ พื้นที่กองหลังแนวรับทางฝั่งสิงห์บุรีวอริเออร์เปิดแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่งหนึ่งทีก่อนที่จะสังหารเข้าไปไม่เหลือครับ โอ้โหหมดสิทธิ์อีกแล้วครับลูกนี้ครับวิทิตนิรันดร์ฤทธิ์เนี่ยครับจังหวะให้มา ไม่ล้ำหน้านะครับพรชาครับโอ้โหแล้ว ฝากต่อทั้งขวาครับให้กับปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชรครับแต่งทีเดียวเท่านั้นครับก่อนที่จะสังหารเข้าไป โอ้กดเต็มข้อเลยครับเลือกยิงย้อนไปที่เสาไกลครับ วิทิตก็หมดสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้สะใจเลยครับบรรดาผู้เล่นของอ่างทอง เอฟ ซี เกริกพลอาบรำครับ ดาวรุ่งจาก สโมสรบีจีปทุมครับ คนที่ลงมาแทนเป็นสราวุธมั่นจิตนะครับ แนวรับวัย ยี่สิบห้า ปีครับ นี่ก็เป็นเด็กฝึกจากทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ลงมาแพ็กเกมรับแล้วนะครับในช่วงท้ายครับ คู่เกมนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับอ่างทองครับ เล่นเกมรับสเปนส่วนใหญ่ครับในช่วงครึ่งหลังอาศัยจังหวะโต้กลับแล้วก็ทำได้ครับ อ่าครับพรชา สองหนีมาทางขวามาอีกแล้วแต่เลือกให้ช่องนี้โอ้โห ก็น่าจะมีอะไรต้องปรับจูนกันอีกเล็กน้อยครับหลังจากผ่านเกมแรกครับแต่ว่าเวลาก็ถือว่า ยังมีอยู่นะครับ จะเล่นเกมได้ขึ้นมาบ้างหรือเปล่าครับสำหรับเจ้าบ้าน โอ้แต่แบบนี้สกอร์แบบนี้ทางฝั่งอ่างทองเองก็เล่นสบายขึ้นเยอะครับ ก็คลายความกดดันขึ้นมาได้พอสมควร อ่าครับมาอีกทีหนึ่งมานพ ไม่ออกนะครับมานพกระชากมาแล้วครับจากทางซ้ายไหลมาบาซามอาฟิฟี่ ฝากต่อครับอาเมีย สั้นๆกับชนายุทธเจจือคืนกลับมามานพกิติพิรุณเข้าขวาแล้วซัดโอ้โหไม่เข้ากรอบครับหลุดข้ามคานออกไป ก็พยายามสุดๆแล้วครับมานพกิติพิรุณครับยังไม่ได้ครับช็อตนี้ เนี่ยครับบอลเท้าสู่เท้าเล่นกันสั้นๆครับแต่ว่าแนวรับอ่างทองเองก็ยืนกันค่อนข้างแน่นเลยครับ เจาะเข้าทำค่อนข้างลำบากครับสามเกมเยือนกำลังจะคว้าสามคะแนนนะครับทางด้านของอ่างทอง เอฟ ซี ครับบอลของสิงห์บุรี เปิดมาไม่ดีครับพรชา ตามมาชนะมาได้แล้วไหลต่อครับพัชรกรแล้วดูทางขวาชนะสอนมาแล้วครับให้เสียงแต่ว่าจับยาวไปหน่อยครับโอ้โหตรงนี้ เติมขึ้นมาจากแบ็คขวาครับชนะสอนโชคลาภครับ โอ้เจ้าตัวเสียดายเลยครับช็อตสุดท้ายนี่จับยาวไปเอง แต่ว่าก็ยังได้บุกต่อนะครับ เกียรติศักดิ์สนิทคำครับยังตามมาช่วยสกัดได้ทัน ทุ่มมาแล้วครับปฏิภาณ ล็อกหนีมาเองครับคืนกลับมาชนะสอนโชคลาภ เล่นสั้นๆกันสามคนครับแล้วดูตรงนี้พัชรกรคล้องหนีมาได้สวยครับยังไม่เปิด ให้มาที่ปฏิภาณฝากต่อครับสราวุธมานจิตซ้ายบรรจงยิงเลยครับโอ้โหยังติดเซฟอยู่บอลไม่ออกนะครับ พรชาตามมาเล่นอยู่นะครับ พรชากระชากมาหน้าเขตโทษยัง ไม่เปิดครับไหลมา มาโก้ยกอีกทีหนึ่งตรงนี้ช้าไปแล้วครับชนะสอน สี่นาทีนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาในครึ่งหลัง บอลก็ยังเป็นของอ่างทองครับเอาแล้วดูตรงนี้ปฏิภาณพยายามจะให้เร็วก็ไม่แม่นละครับโอกาสของสิงห์บุรีวอริเออร์ครับ มานพ ให้ที่เกียรติศักดิ์และทิ้งมาทางขวาไม่แม่นแล้วครับ บอลตรงนี้เป็นอ่างทอง เอฟ ซี ครับยังได้อยู่ณัฐวุฒิอีสา ไหลต่อสราวุธมานจิตแล้วให้ช่องนี้นี่ไม่ทะลุนะครับและก็จะตามมามาเล่นก็ไม่ทันครับมาธีรยุทธ์ใจมั่น โอ้แล้วมีอาการตึงซะหน่อยครับมา วิ่งเยอะครับเกมนี้ เป็นสราวุธมั่นจิตนะครับสำรองที่มีโอกาสได้ยิงเมื่อสักครู่นี้ครับไม่ผ่านเซฟของวิทิตนิรันดร์ฤทธิ์ครับ โอ้แต่จังหวะเขาทำเมื่อสักครู่นี้ครับของอ่างทอง ยอดเยี่ยมเลยครับบอลเท้าสู่เท้าครับเล่นกันสั้นๆ ครับแล้วตรงนี้ พยายามจะปั้นเพื่อนบ้างครับปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชรครับ แต่จังหวะยิงของสราวุธก็ไปติดแนวรับอยู่ บอลทางขวาครับชนะสอนเหลือบมองแล้วมีล้ำหน้านะครับ ก็ภูมิกับเส้นก็ยืนดักไว้ตรงนั้นพอดีครับ วันนี้ไลน์แมนเป็นสุภาพสตรีนะครับ ในเกมนี้ อ่าครับช่วงท้ายเปิดขึ้นมา พยายามจะชงต่อให้เพื่อนไม่ถึงนะครับบอลสองธีรยุทธ์เบิร์นมาทางซ้ายครับเอาละครับมานพ ใช้ความเร็วกระชากมาในเขตโทษเปิดมาก็ยังติดกาลิโดอยู่ครับโอ้โหแล้ว บอลไม่ออกด้วยครับพยายามจะแย่งคืนตรงนี้ ยังบังไว้ได้ครับกาลิโดฝากมา ชนะสอนครับให้มาที่พรชา ดึงจังหวะตรงนี้ล้มไปเองผู้ตัดสิน เป่าจบไปเลยครับโอ้โห เกมประเดิมสนามในศึกฟุตบอล ไทยลีก บี วาย ดี Dolphin ลีก สาม ครับ
จบเกมการแข่ง
นัดแรกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกครับเกมที่สนามกีฬา
ประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับรบกวนขยะนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ในโซนภาคกลางครับ
ขวดน้ำแก้วน้ำนะครับรบกวนท่าน
สิงห์บุรีวอริเออร์ครับเปิดบ้านพ่ายให้กับอ่างทองเอฟ
นำกลับ
ซีไป
ไปทิ้งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับและนัดต่อไปของ
ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ก็ประตูจาก
สิงห์บุรีวอริเออร์นะครับจะออกไปเยือน
ฟรีคิกอันสุดสวยครับของวัชรพลศรีนินครับในนาทีที่สิบเจ็ดครับช่วงครึ่งแรกครับ
สระบุรียูไนเต็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด
ก่อนที่ช่วงครึ่งหลังจะมา บวกเพิ่มได้อีกหนึ่งประตูนะครับ
กันยายนนะครับณสนามอบจ
นาทีแปดสิบสี่ครับจากปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชรครับ
สระบุรี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
คว้าสามคะแนนแรกไปได้นะครับทางฝั่งของอ่างทอง เอฟ ซี ส่วน
จากนั้น
น้องใหม่อย่างสิงห์บุรีวอริเออร์ก็มีอะไรให้ต้องไปพูดคุยปรับจูนกัน อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับซึ่ง
สนามอบจสิงห์บุรีนะครับเปิดบ้าน
เกมถัดไปครับ ทั้งสองทีมก็
ต้อนรับการมาเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ยังมีคิว เตะอยู่นะครับ
ทีมในระดับ
สัปดาห์หน้าครับอ่างทองจะกลับไปเปิดบ้านเจอกับพรามแบงคอกครับ วันที่ ยี่สิบ กันยาครับส่วนสิงห์บุรีไปเยือนสระบุรียูไนเต็ดนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ
เปิดบ้าน
เกมนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับ
มหาวิทยาลัยเกษตร
อ่างทอง เอฟซีสอง สิงห์บุรีวอริเออร์ ศูนย์
แปดกันยายน
ติดตามไฮไลท์การแข่งขันหลังจบเกมได้เลยนะครับ